เพิ่นสิฟัดเอา ข้าวกากออก แล้วเพิ่นก็สินำ เออ โอ้เพิ่นตำไวตำแฮงอีหลีเนาะท่านผู้ชม
เออ เออให้เพิ่นยำออกหน่อยนึง
ขัดฝ้ายเกียมสิตำฮู้เนาะ
แบบนี้เฮาบ่ค่อยได้มาเฮ็ดนะ
เดี๋ยวสุดท้ายเห็นแล้วตอนตั้งแล้วแล้วเนาะ แต่ว่าคลิปนี้เรา มาอยู่ที่บ้านบ้านบ้านหยังก็บ้านละโอบ่ บ้านละโอ เป็นภาพบรรยากาศ ตำข้าวยามบ่ายๆเนาะถือว่าพี่น้องบ้านละโอ จักหลังคาเฮือนไหมบ้านนี่ ถือว่าเพิ่นป่วยแห้งหากับฟื้น ฟื้นมาตำข้าวเพิ่นว่าบ่ได้กินข้าวหลายมื้อแล้ว
มันเป็นคายสะเอิ้น
ใช้มือทัก ว่าลายนี้เป็นลายหายากราคาแพงเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทรงเฮือนถือว่างาม เพิ่นกำลังเตรียมข้าวลงมาตำเพิ่น เพิ่นตากไว้แล้วบ่นี่เนาะสสบายดีท่านผู้ชม แต่ว่าคลิปนี้เรา มาอยู่ที่บ้านบ้านบ้านหยังก็บ้านละโอบ่ บ้านละโอ นี่ยังเป็นเมืองอันเมืองนองบ่ เซโปน เมืองนอง <laughs> ยังอยู่บ้าน บ้านละโอเมืองเมืองนอง สะหวันนะเขตถือว่ามาเบิ่ง วิถีชีวิตพี่น้อง นี่เนาะเพิ่นกำลังตำข้าวมาแลง อืม อืม เอ่อ เป็นภาพบรรยากาศ ตำข้าวยามบ่ายๆเนาะถือว่าพี่น้องบ้านละโอ ถือว่า เพิ่นตำข้าวมาแลง เพิ่นส่วนหลายเพิ่นจะตำในช่วงบ่าย บ่ายหนึ่งบ่ายสองเนาะ โอ้ มันขนาดนั้น <laughs> ถือว่าบ้าน บ้านนี้มีโรงเรียนเนาะท่านผู้ชม ถือว่าบ้านนี้ ก็เริ่มเห็นมีโรงเรียน ก็เรือนหลายๆหลังก็เริ่มมีไฟฟ้าใช้ เดี๋ยวเราสิพาท่านผู้ชมย่างเลาะเบิ่ง บรรยากาศ ของบ้านเรือนแถวนี้เบิ่งเนาะท่านผู้ชม จักหลังคาเฮือนไหมบ้านนี่ โอ้
หกสิบหลังคาเฮือนบ่
ประมาณหกสิบห้าเนาะ ก็ประมาณหกสิบห้าจะมีไฟฟ้าแล้วเนาะบ้านนี่ มีไฟแล้วเนาะ ไฟแล้วมีแล้วเนาะ ไป พาท่านผู้ชมย่างเลาะเบิ่ง บรรยากาศ บ้านเฮือนแต่ละหลัง วันนี้อากาศค่อนข้างหนาว เออแถว เฮือนแถวนี้เพิ่นทาสีเนาะ เฮ้ย ใส่ตามเข้า เอ้หลัง หลังนี้เราก็เห็นเพิ่นตำข้าวอีกนะท่านผู้ชม
เห็น
ไข่ชิบมือไม่กินข้าวนะ
ฮะ
โอ้มีสบายบ่
ปวด
เป็นเป็นไข้ว่าสิบมื้อเพิ่นบ่ได้กินข้าวนั่นแหละแต่เพิ่นมาตำ
โอ้
ตามข้าวหนูก็มั่งแหละอย่าเป็นมันจะตามให้
ข้าว เพิ่นหากับลูกไข้เพิ่นน่ะบ่มีผู้ตำข้าวให้
เออ
<laughs> ก็เลยลุกอันนั้น
อ่าเราอยู่กับไผซั่นจังบ่ว่ามีบ่มีผู้ตำข้าว
บ่มีบ่มี
พอเดียวเลยองมีพวกเขา
ลูกบ่
เฮ้ย
จะไม่เท่าเฮือนนี่มีผัวอยู่
โอ้เพิ่นบ่ เพิ่นบ่มีผัวเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่น
ปวดสามคนตายหมด
เฮือนเฮือน
ลูกก็บ่ได้บ่บ่มี
เออหลังใดเฮือนเจ้าหั่นแม่เฒ่า
ใช้เฮือนเจ้านี่
อืมเฮือน
โอ้ได้เฮือนอันนี้
เออหลังน้อยนี่
นางน้อย
เออ
อืม
อยู่กับผัวคนหนึ่งปีหนึ่ง ไปกลางถ่ายช่องชาม มันอยู่ละใครอยู่เลยเกือบตายหันเมื่อปะ
โอ
อยู่ซ้ำนี้แหละ
้ เพิ่นอยู่ผู้เดียว
ไปเดี๋ยวถือเช่นทำ
โอ้
อย่างเช่นนั่นแหละจังดีนะเกือบตายละ
อืม เพิ่น
เป็นคนเลย
เพิ่นฟื้นไข้ใหม่เนาะ
แม่ก็เท่าพ่อก็ตายหมด
โอ
มีใครเลี้ยงยังปากเองแหละงานเขาแล้วกิน
้ เพิ่นเพิ่นอยู่ผู้เดียว
เออเพิ่นอยู่ผู้เดียว
อืมอยู่คนเดียว มีลูกมีผัวทุก
บ่มีลูกบ่มีผัวเพิ่นว่าเนาะ
มือมือให้ให้มือห้องห้อง มือคันดีก็อย่าลิ้นกับเขามือบ่ดีไปลิ้นคนเลยอยากให้ห้อง
อืม
พอตายปะแม่ช่วงน้อย
แต่ว่าเพิ่นป่วยแรงหาก็ฟื้น ฟื้นมาตำข้าวเนาะบ่ได้กินข้าวหลายมื้อแล้ว
เพิ่นเป็นไข้สะอันสิบมื้อ
จะมือเบิ้งจอยนี่
แต่บ่มีผู้ตำ เมื่อยขนาดหายใจ
บ่ได้กินข้าวสิบมื้อเลยเนาะท่านผู้ชม
อืมไม่ได้ข่าว
ลึกเนาะ
อืม
โอ้เฮือนซานมันซองเพิ่นมีแต่
พุ่นเฮือนเพิ่
พู้นใด
เอา
นพุ่น
เรือนเรา
บ่แม่นเนาะ
นี่เรือน
เฮือนเราอยู่พุ่นมันหลังก็
เวลาจะพุ่น อันนี้เฮือนนั่นเนาะ
ไปไปเบิ่งเรือน
อยากชีของชีเขามีเงินเขาจ้างชิบพันกีบ
เออ
ก็ตามเองนั่นแหละ
โอ้เฮือนหลังนี้มีแต่อันนั้นเนาะมีแต่การจักสานเนาะ
แต่เนาะเรือนเรือนแม่เฒ่าอยู่
เบิ่งไปเบิ่งเฮือนเพิ่นเลย
ตรงนี้ทุก ลูกน้องเลย
โอ้ นี่เนาะเฮือนเพิ่น เพิ่นอยู่ผู้เดียวผัวตายเบิด เพิ่นว่าบ่มีลูก เราเราก็ตำ เราก็ตำฮูกบ่ นี่เนาะเฮือนเพิ่น อืม ที่เพิ่นตำฮูกคือกันเนาะท่านผู้ชม ถือว่า ถือว่าคนเขตนี้ถือว่าเป็นเขตมี สีไม้ลายมือ สวยงาม สิ้นมีแต่ผืนงามๆ ไปก่อนแม่
เออโดยโดย
โชคดีโชคดี
โชคดี
ไปต่อ
แต่เรายังไม่ได้ตัด
ใจดีอยู่ลาวกันเนาะ
มันเป็นอาหารเลย
ไป เลาะกลางบ้าน พาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศ บ้านละโอ เมืองนองแขวงสะหวันนะเขต เออ ถือว่าบ้านนี้มีไฟฟ้าแล้วเนาะท่านผู้ชม มีร้านขายเครื่องบ่เนี่ย เรือนซานแถวนี้ก็ค่อนข้าง หลังใหญ่แล้วเนาะท่านผู้ชม
บ่มีแฮง บ่จ้อยว่างามนั่นได้วะบ่จ้อย
ฮะ
ไม่ได้วะจะไปบ่ งามนั่นนี่
สปอยป่ะฮะ
งาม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 
ถึงแล้วถึงแล้ว เบิ่งไม่เท่ากัน
โก้มเย่แก้วห้า
ลายอย่างก็นี่ไม่เท่า แม่ก็ลายลายอย่างนี้ไม่เท่า
Taoชื่อเอ้ทายไม่ ชื่อเนี่ยฮะ
เพิ่นใช้มือทัก ถือว่าลายนี้เป็นลายหายากราคาแพงเนาะท่านผู้ชม เมียเมียน้อย
ก็ค่อยกับจ้อยได้ห่างกับเทเลปีเห็นเราเอาใจเลยย่างไปหาสิเอง
เด้
โอ้ตอนห้าเขาจะตายสี่
ค่อย เท่าไรจ้ะ
ถือว่าบ้านเฮือนก็ถือว่า
ฮะ
อ้อมหอบ
แม่ลีจะบอก
ภูผาอ้อมหอบเลยเนาะ
บ่เสื้ออีก
เฮ้อ แม่นมาเตย
ฮะ
เขาสิบแปดปีบ่
เออ
อะไร แต่เราเป็นเอ้ยอีเนาะ
บ่ซันค่อยสิคัดท่าน
มีจักเสือ แม่ลีจะบอก
อืมกับสิบแปดก็
เอาเข้าไปคน ไปทางไหนเลย เอาไปหากระเซ้าปฏิหากะ
ถือว่าบ้าน
มาเชื่อได้ทางมา
เสื้อนะ แปดอีกก็
เห็นบ้านบ้านเฮือนเฮือนแถวนี้มันลวดลวดลาย งามเลยเนาะ ทรงทรงเฮือนนี่นะงามเด้ เวลาช่วงบ่ายๆเนาะเลาะเบิ่ง บ้านเฮือน ประชาชน เนาะ โอ้ทรงทรงเฮือนเพิ่นงามเนาะนี่เนาะ ทรงเฮือนเพิ่นงาม
ไปไปไป
อืม บ้านละโอพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
โอ้น้อง
ที่ชีวิตพี่น้องบ้านละโอเมืองนอง เบิ่ง ถือว่าต่ำต่ำสิ้นต่ำหูกหลายนะนะแถวนี้ท่านผู้ชม ว้าย นี่นี่ โอ้สิ้น ธรรมดาเนาะเนี่ยนะ
มาเอาอีกแล้ว
การตำหูอีกแล้วหน่อย อืม สนทนาเลยแม่ฮู้ภาษากันเลย
กันส่วนนะยาเอ้ย กันส่วน ตันเซนเจ๊บ่
อน้องตัก
ตะบนเจ๊บ่
เออ
สกัดบึ้ม อืม ตำสิ้นหม้อเนี่ยเพิ่นก็ยังตำสิ้นคือกันบ้านเรานี่ก็
หลายเนาะ
บ่ได้ขาย
ตำซิน
ตำไว้
ตำไว้นุ่งบ่
นุ่งเอง
นุ่งเอง
อันก้อนฮึ
หนูนะ
สกัดเบิ่มบ่สกัดเบิ่ม
กัดเบอร์
สกัดเบิ่ม สกัดเบิ่มละ นุ่งเอง
สกัดเบิ่ม
อืม
สกัดเบิ่มแปลว่านุ่งเอง
สกัดสกัด สกัดเบิ่ม บึ้ม
เลย
ไอ้เพิ่นตำไว้นุ่งเองเนาะเพิ่นบ่ได้ขายตัวนี้เนาะ
อ่าตำนุ่งเอง
เอาให้เพิ่นตำให้เบิ่งดู
เอาตาในสายโลด
ตานอันอันยิง
เอาตา
ตั้งหมอ
เออ <laughs>
ตั้ง เออตั้งหัวเนาะ เออ
เออเขาเจ้างับออกบ่
ตะ เออให้เป็นยังบอกนิดนึง นี่ก็วิธีตำ
ค่ะก็
ตำสิ่งแบบ ฝีไม้ลายมือเนาะ
ใส่มือใส่ตีนพร้อม
ของคน เป็นเผ่าบรูเอายับเข้าคนใกล้ๆให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามกดซับกระดิ่งให้บ่าวจอยนะ อยากได้ก็ได้
เออท่านผู้ชมคันว่ามักคลิปแนวนี้ก็ เม้นกันเข้ามา กดไลค์กดแชร์หลายๆ กดติดตามหลายๆเนาะคันอยากเบิ่งอีก
แม่นแล้วจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป
เออ เลาะท้ายให้เบิ่งอีก
ในครั้งต่อๆไป ยังมีหลายบ้านหลายบอน
คันว่าเฮ็ดคลิปลงไปแล้วบ่มีคนเบิ่งเฮาก็เซาบ่ได้เฮ็ดอีก
อืม
ไปเฮ็ดแนวใหม่เนาะท่านผู้ชม
ไปพาเลาะ
อ่าขอบใจขอบใจ
ใจ
ไป เลาะต่ออีกท่านผู้ชม ยามบ่ายแดดก็ค่อนข้างร้อน
เหยียบหางหมานี่คือแห้งแล้ว
เออ
แนบตะกองเด้
ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะเบิ่งอยู่วะ
เจ้ากำลังอัน
ฮะ
เตรียมเด้ เจ้ากำลังอันก่อนเตรียมนั้นน่ะ
นี่ใช่
นี่นี่ เจ้า ก่อนตั้มกินอยู่
อืม
เฮ็ดระวังก่อนเด้
ไป
อืม เบิ่งวะ
อืม โอ้ พาท่านผู้ชมไปเบิ่งขั้นตอน <coughs> การประกอบ การประกอบอันนั้นเนาะ
นี่เนาะท่านผู้ชม ตอนนี้คือขั้นตอนคัดฝ่าย
ไอ้ ขัดฝ้ายเกียมสิตำหูเนาะ
อืม แบบนี้เขาบ่ค่อยได้มาเห็นนะ แบบ
เห็นสุลายเห็นเลยตอนตั้งแล้วแล้วเนาะ
อืม นี่น่าจะเป็นการคัดฝ่ายออก
เลือกสีเลือกอย่างเนาะ
อืม
อะไรมา
มองนั้นก็เป็นฝ่ายฝ่ายสีที่เพิ่น ไปซื้อมาเนาะ ที่เพิ่นก็มาคัดมาแบ่งออกมีการซับได้นี่แหละ ซับจังหวะมัน เห็นบ่ คัดไปเลย ผสมสีนะ
ผสมสีเนาะ
อืมแบบเส้นเส้นสีนั่นเอาใส่สีนี่มาใส่ซับกัน
สีแบบชิ้นแบบชิ้นคือสปอย
เออทำป้อย เป็นก็มาคัดแบบนี้
เออ
ตับปะ
สีมัน
สม
นายตะบุญเจ้าบ่เนี่ย
เมิน
เออเจ้ามานายสั่งบ่
แต่งแก่ก็มาในต่อ
เออ
ใช่บ่ตัวนั้นนะ
อันตีก็เนี่ยเจ้าโอเคมันอิงแก่
เออแปลว่าก็ได้มันสั่นแล้วใส่ตะคานี้แต่ว่าฝ่ายมันยาวหรือใส่ของพี่
เออ
โอ้ โอ้
มันจะยากได้สิตอนตอนนี้
ลมแห้งอีกแล้วท่านผู้ชมเนาะ
คือสิได้มาเก็บชิ้น ที่แบบเอาเบิ่งหน้าห้องดูตัดเรื่องเรื่องนี้
ไป
เยี่ยมในบ้านเลยโอ้
บ้านละโอ
เมืองนองไปสิเป็นนั่นแล้วสื่อคลิปนี่
มาหลายคือบ้านนอกตังชิ้นเนาะ บ้านมันคู่หลังเฮิรนเลย
โอ้ หักเป็ดไก่ไก่หลายเนาะบ้านเนี่ย หมู
เอาไก่มันคือกับปูมัน
หมูหมูก็หลาย
บ้านนี้จะเป็นบ้านใหญ่นะบ้านนี้
บ้านใหญ่เนาะ
อืม เรือนตามบ้านซองครับ
เออ
ค่อนข้างจะหนาแน่น
โอ้ตำเข้าพุ่นเฮ้ย ไป
ไปไปนำไปเลย
เปิดกระโดดไปแล้วนะโปรเทคยังทางไปกระโดด ไปผมจำตัวเครื่องนะ
สองสองบ่อนแล้วก็ไป
นี่เอาไปแล้วนี่เราเห็นคนปักเครื่อง
มักแต่ทรงเฮือนเนาะท่านผู้ชมทรงเฮือนถือว่างาม เฮือนไม้หลังก็บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่า ก็ค่อนข้างแน่นหนาถาวรแต่ว่าเพิ่นมักแต่ว่าเพิ่นทาสีสัน สดใสดีเนาะแถวนี้ เพิ่น ทาสีงาม ส่วนหลายเพิ่นมักทาสีฟ้า หลังนี้ก็ใหญ่งามเนาะท่านผู้ชม <laughs> พออีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> ตำข้าวอีกแล้ว เนาะ เพิ่นกำลังเตรียมข้าวลงมาตำเพิ่น เพิ่นตากไว้แล้วบ่นี่เนาะ แม่นบ่ เนาะก่อนสินำมาตำนี่เพิ่นเอาไปไปตากไว้ประมาณชั่วโมงหนึง
เด้มันเอาก้าง
ให้มันกรอบ
อ่าให้มันกรอบมันตำง่ายเนาะมันแหลกไว เพิ่นหลังจากที่เพิ่นตากแล้วเพิ่นก็เตรียมเอามาลงครก ฟัด เนาะ เพิ่นสิฟัดเอา ข้าวกากออก แล้วเพิ่นก็สินำ
เอาหน้าเนาะ
เพิ่นก็สิหลังจากฟัดแล้ว เพิ่นก็สิมาใส่ครกตำ